สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็ พามาดูนะครับรายละเอียดตัวรถ L4018DT นะครับคันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ รถ ขนาด 40 แรงนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานในครัวเรือนนะครับใช้งานส่วนตัวนะครับ ขนาดก็ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับมีตัดนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ คือคลัตช์เนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานนะครับอยู่ที่คนใช้นะครับถ้าชอบเหยียบเลียคลัตช์นะครับใช้เกียร์ไม่เหมาะสมกับรอบนะครับคลัตช์ก็จะหมดไวนะครับพวกซีลล้อหน้าก็จะมีเปลี่ยนนะครับตามอายุนะครับพวกนี้ กันส่งหน้ายังเป็นของเดิมนะครับ ใบดันด้านล่างสีเดิมนะครับปากใบดันก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกระทะล้อสีเดิมๆยางหลังเป็นยางติดรถนะครับก็ดอกยังสูงนะครับก็ 60% นะครับเนี่ยพวกรอยตามการใช้งานมีบ้างนะครับสีเดิม เบาะหุ้มให้ใหม่แล้วนะครับ พวกซุ้มล้อมีเก็บรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ไอ้ตรงแบบข้อศอกที่เวลา ชอบเอาไปเท้านะครับ มันจะบางทีมันเป็นสนิม ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับอยู่ครบนะครับด้านท้ายก็เดิมๆนะครับสีเดิม ฝาบนยังไม่เคยเปิดนะครับ อาจจะมี ด้านนี้ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับกาวเดิมอันนี้กาวเดิมนะครับด้านนี้เนี่ยเปลี่ยนซีลนะครับ ก็ตามอายุนะครับก็ไม่ได้แปลกนะครับซีลเรื่องปกตินะครับ ก็ถือว่าด้านท้ายสวยนะครับ พวกเสาหลังคาไม่มีผุ ชุดควบคุมไฮดรอลิกนะครับไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับเดิมๆสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับเนี่ยพวกกั้นคันเร่งอะไรต่างๆ ของเดิมนะครับ คานด้านล่างสีเดิมนะครับแป๊มไฮดรอลิกไม่มีเสียรูปนะครับเครื่องเป็นเครื่องเดิมเดี๋ยวรายละเอียดมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ซีลนะด้านนี้ก็มีเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับเนี่ยพวกเนี้ยเปลี่ยนซีลนะครับ ลูกหมากนะครับเดี๋ยวถ้ามันหลวมอะไรยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้คือมาสภาพเดิมๆนะครับ เก็บแบบล้างเลิ้งอะไรให้มันดูเรียบร้อยนิดหน่อยเองนะครับ น้ำมันเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยนเลยคันนี้น้ำปกตินะครับเครื่องไม่มีไอนะครับ ดูสภาพห้องเครื่องโดยรวมนะครับ รถจะไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับไล่ตั้งแต่ปั๊มน้ำนะครับ หัวฉีดเดิมนะครับเดิมๆหมดนะครับเครื่องไม่เคยแกะ สภาพห้องเครื่องก็ดูสวยนะครับพวกกรองอากาศพวกพลาสติกหม้อน้ำอะไรพวกนี้ไม่มีแตกนะครับ สติกเกอร์ที่มันติดแผงหม้อน้ำอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ครบนะครับใต้ส่งไอเสียสวยนะครับ ฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะเลยนะครับเนี่ยเสื้ออะไรคือ สภาพดีนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแห้งๆเลย เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ น้ำหนัก เวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกอะไรพวกนี้ปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวาปกตินะครับไม่หนัก ระบบเกียร์นะครับ หน้า8หลัง8นะครับ shuttle ปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายก็ปกตินะครับ เวลาวิ่งเร็ว คันนี้รถปี63นะครับ มีอุปกรณ์ใบดันดินแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 349,000 บาทนะครับ คือถ้าเกิดลูกค้าจองเนี่ยเดี๋ยวทางร้านก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คือก็พยายามเช็คทุกอย่างให้มันอยู่ในสภาพที่มันสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แต่รถมือสองก็คือรถมันมีอายุการใช้งานนะครับ ลูกค้าก็ต้องเผื่อบ้างนะครับ คือทางร้านเนี่ยเห็นตรงไหนที่มันบกพร่องแก้ไขให้อยู่แล้วนะครับ แต่บางอย่างนะครับ บางทีเรา ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะครับ บริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศมีรถขนส่งนะครับ สบายใจได้นะครับ ไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าเกิดไกลๆก็โทรมาคุยกันนะครับ อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะครับ สนใจเบอร์โทร 099-494-5351 นะครับ ติดต่อไปได้เลยนะครับ